mọi người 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 người mọi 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 người บอกนะไมเคยก้อนมากิดเกินนะหลายรอบแล้วนะลงอยูใจเย็นพวกอยู่บนเขานะอพืนอะไรวะฮะมอะไราอะไรเก็บย่างเร็วเก็บเก็บทุกเก็บไปก่อนเลย๋ยวที่ดักเก็บแบอพวกไปดักเก็บเจาเก็บเรือราตาที่สาอาก็ส ออาแล้วก็มาแล้ขอด้มไว้พี่เฮ้ยดป๊อปไส่ได้ไส่ได้นะพี่นทเดี๋ยวขอตู้ด้วขอตู้ด้วยใจไมดหมดหมดที่เกิดเต็มยืดผมนะตรงนี้ดผมนะตัวมี้ด้วย